ถึงป่ากันแล้วค่ะทุกๆคน ดูสิ
เอาไหนกุญแจ
อีหยังกุญแจอยู่พี่
รถ ล็อกไง
อ๋อล็อกรถ
เออ
มึงหอดป่าแล้วเด้อหอดป่าแล้วเบิ่งมาคือคักคือแน่เท่าไหร่นะสาวสุพรรณกับสาวขอนแก่น
สมบัติ แห่งป่านะ เอาแล้วกูคือ ไอ้นี่แท้
เดี๋ยวสิให้เบิ่งป่าเด้อมื้อนี้มาป่า
แม่
ป่าโล่งดีอยู่เนาะเหือก
ก่อนจะถึงก็หลงก่อน
ก่อนจะถึงก็หลงก่อนดูสภาพ
เป็นการเรียกขวัญและกำลัง
มาอยู่เมืองนอกบ่แม่นสำบายเด้อสิบอกให้เด้อเบิ่ง
มาถึงแล้วก็หลงป่าก่อนเรียกขวัญและกำลังใจ เราจะ
ลืมเอามีดมาพร้อม
มีดก็ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวกูเอิ้นมันดอก
หาให้มันได้เถอะ คืออะไร
ไปกัน
สองถัง
ส่งถังดูถัง
สรุปไม่ได้สักดอก
ไปเราไปกัน เดินไปเดินไปตอนนี้เฮากันยางหาเห็ดอยู่เด้อค่ะเด้อ เอาพอแล้วพอแล้วค่ะ เอาเซียน
หนึ่งดอกนี่เอา
เอาเกลือเกลือเอาเห็ดเผิงเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
ดอก
เบิ่งเด้อวิธีการเก็บ
ไม่สวยเท่าไหร่แต่มันก็โอเคมันแข็งอยู่
เออโอ้
นะนี่
โห
มันก็เอ้ยมันอ่อนอยู่นะโอเคอยู่
เออ
เนาะ
เออ
ข้างในมันก็ไม่นั่นมาก
เอาตัดให้เพิ่นเบิ่งได้ไหมล่ะ ตัดทำความสะอาดเฮ็ดจังใดเออ
เนี่ยแล้วขาก็ขาวๆนี่ไง
เออ
กูก็ไม่เซียนนะ
เลิศเลย
<laughs> นี่ไงเราก็ทำอย่างนี้
มีแต่ผู้เซียนๆเขาปะ อ้าวจัดไป ดอกใหญ่ ได้แล้วเจออีกแล้วเย้
ดีใจตาแตก
ไป
ดีใจตาแตก
ดีใจตาแตกเลย
ดีใจ
ดูดิดูดิ
สวยงามเลยเนาะ
เออสวยสวยตุ๊ปูติปิ
เลือดหงาเลือดนะจ๊ะ
เห็นอีกแล้วค่ะเห็นอีกแล้ว คู่หูดูโอเกิดแล้ว เอามาสองคนคือเข้ามาเถอะละบัน
แฝดเจอแฝดตลอด
แฝด
แฝดตลอด
แฝดเหี่ยวกับเหงือกก็ดิ
แฝดตลอดโอ้โห
เออ โอ้สวยสวยสวยอันนี้สวยงาม
สวยงาม สวยงามพระรามแปด
เกี่ยวกันไหน
เกี่ยวไหมล่ะ
ไปเดินต่อเดินต่อครับย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆนี่อีกบ่อ้าวพออีกแล้วเด้อค่ะเด้อ
ปี เนี่ย แมงมันกินแต่ว่ามัน
ได้อยู่ได้อยู่เลือกเอาเออ
ได้อยู่
ได้อีกแล้วค่ะ
เอามัน กูรู้สึกเหมือนจะเห็นอีกดอกนึงอะ
เอาอันนี้ขึ้นไป เฮ้ยอีนี่ตาดีแท้
ไม่ได้ใส่แว่นตาเนี่ยเดี๋ยวต้อง
ขนาดเขาไม่ได้ใส่แว่นตาบีเหยียบ บีละเหยียบเฮ็ด
เดี๋ยวค่อยไปล้างอ่ะ
ชำนาญขนาดวะ เอาใกล้ๆยางไปยางมากก็เห็นพี่น้องโอ้
สวยงาม เริ่มเห็นจี
งาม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 
จุปุตะปะ
พออีกแล้วพออีกแล้ว
เลิศเลย แฝด
โอ้คู่แฝดคือเฮานอมาสองคนพอดี
แต่ก็แก่ อยู่นะ
แกเฮาจังค่อยไปตัดอันนี้เอา
แก่อยู่
เห็ดเพิงเห็ดเพิงค่ะได้อยู่
มีทากด้วย
ทั้งค่อยไปเลือกอันนี้เอา ฟางเด้อ
ฟาง
เห็ดฟาง
ผัดน้ำมันหอยอร่อยอร่อยเอาไปแกงก็อร่อย
อันนี้ก็แซ่บ เห็ดฟางเห็ดฟาง นางเจออีกแล้วน่ารักจุมุจิมิ
ลายไป
มาคำ
เกือบมองไม่เห็น
มาค่ำดีแล้วที่มีให้เก็บค่ะ ย่ำเสาค้นมาหลายเฮามาคำมันก็เลยยังพ่อมีให้เก็บอยู่
ต้นขาวมากเลย
นี่ตอนคำมันสิเริ่มเกิดเฮ้ยแต่หักแถงเงือกสวยๆนี่
อันนี้ลูกนี้สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์แบบ
<laughs>
<laughs> สมบูรณ์แบบมากเลยอันเนี้ย
สวยสวยสวย
เนาะ
เพิ่งเกิดเนี่ยสวยเลย
งาม อันนี้เจออย่างนี้สัก10 ดอก
เนาะ
เลิศ
วิธีการตัด
แล้วก็ เอาดินออกมา ก็ไปล้าง
ไปต่อแล้ว เจออีกแล้วเย้
ดีใจตาแตก
ไป
ดีใจตาแตก
ดีใจตาแตกเลย
ดีใจ
ดูดิดูดิ
สวยงามเลยเนาะ
สวยสวยตุ๊ปูติปิ
เลือดหงาเลือดนะจ๊ะ นอน
งามบ่ล้ำบ่เหลือ ใช่
เนี่ย
โอ้ตากูคือสิบ่เห็นดอกดำดีขนาดวะ
นะ สวยงามปะ
โอ้ดำน่ารักจัง เห็ดเพิงเนี่ยเขาเอิ้นเห็ดเพิง
ออกยากซะด้วย
บ้านฟินแลนด์เขาเอิ้นตาตี ตัดตีหรือตาตีวะ
ตาเตีย ดูหนอน ใช่ไหมล่ะใช่เนาะ
แมน ขาอุบขาเป็นสีแมน ไปตัดเอา
ไม่แต่ดีนะข้างในมันอะไรนะมันไม่มีแมงกินถ้าเป็นตาตีอีกแบบนึงแมงมันกินพุนหมดเนาะ
ขาว กูว่าแบบนี้อร่อยปะว่ามันเนื้อแน่นดี
แบบนี้มันก็เนื้อแน่น อร่อยกรุบกรอบ
สิพากันใหญ่ปลาเด้ที่นี่6
ที่เราได้ก็
โมงกว่าแล้ว
โอ้ขอ2 ดอกก็ได้2 ดอกจริงขอบคุณนะคะ
โอ้หมานหมานสกๆหมานหมานเอา ย่างมากย่างมากอะ ได้อยู่ นี่ เอากะอันนี้พ่อใหญ่งามอยู่ค่ะ งามอยู่งามอยู่ อันนี้ได้เห็ดฟางเอา ได้ใส่ใส่ใส่
ก็มูเตลูบอกแล้วขอ5 ดอกได้2
มูเตลู
ดอกแล้วเว้ย
ไหนโห
ยังเหลืออีก3 ดอก สวยงามไหมล่ะ
สวยงามจัดไปจัดไป
สวยงามนะคะ กรุณาดูขาค่ะ
โอ้ยอุ้มดีแท้เหงือก คือบักอ้วน
<laughs> เหี่ยว
สวยมาก
ดีมากเลยอ่ะดูนะ
เออ ดูหน้าคนได้สิ
เอ้ยอีเหงือกเอ้ย
เอา กูเฮ็ดฟาง
เห็นไหมล่ะ เรา
สวยสวย
เดี๋ยวเราต้องได้อีก3 ดอกขอเขาไปด้วย ป่านี้
ออกจากป้าเที่ยงคืนแล้วมื้อนี้ ลูกถ่ากันเด้อเตี้ย ไปต่อไปต่อเฮาไปต่อ
ไปต่อ
เย้
3แล้วนะ3แล้วนะ
เพื่อนสาวบอก โอ้
ดูแล้วใครจะไปรู้
ย สวยจังอ่ะ
ดีมากเลยอ่ะดู
โหสวยมากยี่
เอา นี่ ดีมะ
ดีดีอยู่
ดี
ดีมะ
ตื่นเต้นเนาะ
เออ
เอาถ่าย
สวยสวยเพื่อนสวย
ดีงาม
เดี๋ยว
ขนาดอะไรนะเก็บ
เห็นเห็ดฟาง เห็ดฟางกำลังเกิดค่ะ
เนี่ยนะอ่อนๆดีดี
เอาไปพัดแซ่บเห็ดฟาง
ผัดน้ำมันหอยแซ่บ
เออ
เอาไปแกงอันนี้ก็ได้แกงเปิดก็อร่อย
แกงหยัง ตี
เอาไปใส่แกงเปิดกับเผ็ดอันนี้ก็อร่อยเหี่ยว
โอ้ ตี ผสมกันทั้งสี่เนาะ
มันก็กรุบกรอบเหมือนกัน
กรุบกรอบนางบอกกรุบกรอบ เห็ดฟาง เห็ดฟาง
ผัดน้ำมันหอย
เอาเกลือ
นะมันจะเหยียบแล้วนั่นน่ะ
อะไร
ตรงกลาง
ตรงกลาง เนี่ยเหรอ
มันใหญ่เนี่ย โอ้แต่มันเน่าอ่ะ
เอาน่ารักมากเลยนั้น
จะปูมากเลย
อ้าวมาอีกป่าที่สองแล้วเด้ออ้าวไปแล้วป่าที่สองแล้ว
เอามึงให้ดูรถสิ
แต่ว่าสิใดบ่ได้กับอีก
ดูรถต่อยาว
พูน ต่อยาวเลยรถ
เราก็ต่อท้าย
ต่อยาว
เราก็ต่อท้ายเขาไง
ไป เดินเพื่อนเดิน สิได้บ่น้อ คือขักระวังดูเกือกระเดย
ขนาดเอาคุม
ขนาดคุ้มหัวเดตัวนั้นยังไปตอดหัวอยู่เงืดมึงหลาย
ขนาดคุมขนาดนี้ เอา แล้วแว่นตาก็ไม่เอามา
มึงสิเห็นบ่ล่ะเฮ้ย นี่แต่ตาดีๆสองคนเลยติ โอ้สิได้บ่น้อ รถเพิ่นจอดสองสามคันสิได้บ่น้อ
เขาอาจจะตาไม่ดีเท่าเรา
เฮาเล่นมู่แต่มู่มาได้แท้ๆ
ขอป่านี้สัก4-5 ดอกนะ
ควร คักตัว ไปค่ะไป
เป็นตัวกูแล้วกู
น้ำโตโศกเด้อ <laughs> น้ำโตโศกโตหมานเก็บเห็ดอย่างน้ำกลนกันสิได้อยู่ติ ปล่อยลูกอยู่บ้านมื้อนี้
เดินตกดูไป
โอ้ยเขามาเก็บแล้ว เขามาเบิ่งซื่อๆเพื่อเพิ่นเก็บทันหมด พ่อได้ แต่ว่าก็มีรถจอดอยู่จ้ะ รถจอดอยู่ อ้าว เข้ามาถึงก็ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งขามันกันเด้อ ให้เขาจัดการขากันก่อน เอา
นี่มันบานแล้วเนาะ
เบิ่งจัดการขากันดู
นี่จะพุโอ้โหอันนี้มันแก่
อ่ะ อันนี้กะเป็นยังไงเนาะอันนี้ เฮ้ย เป็นได้คืออยู่น้ำกันดีแท้ เฮ็ด <laughs> นี่ค่ะนี่
แต่มันก็ได้อยู่
อันนี้เป็นเห็ดแฝดได้เกินนี่ เฮ้ยเห็ดแฝดพี่น้อง
เอาแต่ขามันเรา หัวมัน
เห็ดแฝดเห็ดแฝดเบิ่งดู แล้วไหนวะ
เนี่ย
อ้าวคือตาดีแต่ที่ไหนแห่งคำแห่งตาดีเด้อบ้าน
เอ อแว่นก็ไม่ใส่ด้วยเหรอ
เออ โอ้ได้แล้วได้แล้วงามอีกแล้ว
งามคักคัก งามคักคัก นี่ถ่ายต้น
โอ้สวยจังเหงือก
ถ่ายต้นตรงนี้
เออ
ทางนู้นเห็นปะ
เห็นเห็น เห็นอีกแล้ว แต่ว่าไม่รู้มันจะ นี่ ถ้าส่วนมากมันสิบานมันสิอันนี้เนาะ โอ้ยเถาแล้วเถาแล้ว เถาแล้วบ่ได้ดอกเถาแล้วเอาไว้ที่เดิมค่ะ เป็นไงมั่งทางโน้น ไปทางโน้นก่อนไปทางโน้นก่อน ไป ไป ดู ตะมุตะมิ สองเถ่า2 ทุ่มแล้วสี่2 ทุ่มแล้ววะท่าน
แป๊บเดียวนะ
เกลือมันเป็นเหี่ยวเหี่ยว
ไม่มืด ไหนดูดิ
เป็นพุยพุย
เออไม่เอาหรอกนะ
พุยพุย2 ทุ่มแล้วก็บ่ท่านมืด นี่ได้อีกแล้ว ถ้าหักดีเถอะล่ะอันนี้ก็เดย มีปลาสองเอามาโชว์ดู
ได้
ได้เห็ดเฟือง
ได้เห็ดเฟืองเยอะ แล้วก็
เห็ดตาตีสามอันเออ
ดอกแต่ก็ดีอยู่
เออ ดีดีดี
อืม
ไป ไปต่อ ไปอีกจากปลา
อีกป่านึง
ที่สามแล้วป่าที่สามแล้วไปกันค่ะ ป่าที่สามแล้ว ไปไปไปเบิ่งป่าที่สาม มืดแล้วทุ่มนิดๆแล้ว เอาอุปกรณ์ก่อนป่าที่สาม โอน
ได้แค่นี้ เดี๋ยวค่อยเอามาวางตรงนี้ถ่าย
ไป เออ เขาเอิ้นป้ายังไงเงือกป้าเสาไฟฟ้าเด้
ป่าอะไรป่า
ป้า
อะไรกูก็ไม่รู้
เออ
แล้วแต่จะเรียก
ป้ากูเอิ้นป้าเสาไฟฟ้า ป้ายางไปป่าที่สามสิได้ จังใดกะ
จะได้ไม่ได้
ทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังมีแดดก็ดีอยู่
มันยังไม่มืดไง
ยังไม่มืด ไปดูกันเลยครับ โอ้ยเนาะท่านก็เด้
คนอื่นเข้ามาหาเห็ดกันเขาจะเป็นแบบเรา
ขนาดว่าสองคนเด้จะดูว่าท่าน
ก็ขอบคุณท่านมากเลยค่ะเฮ้ยคุณขอตุ่มๆก็ได้ตุ่มๆ
เออ เออเอาเกลือ
โอ้ยขอบคุณค่ะท่าน ขอสองดอกมันเป็นอย่างที่พูดจริงๆทำไมคำพูดคุณมันศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้อ่ะโอ้ยเหี่ยว
กูก็เกือบ เดินได้นี่แล้วเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ย
เออติดซักกับพวกละดู
ขอบคุณ โอ้ยพอละกลับบ้านละ
เออตะมุตะมิ เดี๋ยวคุณถ่ายรูปกัน เฮ้ยตาดีเว้ย
แถมให้เราเนี่ย
ท่านเหงือกนี่ไหม
ท่านเหงือก เจอท่านเหงือกเข้าไปเป็นไงล่ะคะ
เอาท่านเหงือกเออได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ท่านเหงือกขอบคุณมากเลยค่ะ จะกลับบ้านแล้วนะเนี่ย แถมเหรอโอ้แถม
ดูท่าแถม
ท่านเขา
อีกแล้ว ก่อนกลับบ้านท่านใจดีวะสัน
ท่านใจดีมากเลย
ตะมุตะมิ
ขอสองให้สามเลยแถม
เออไป สวยสวยสวย
งาม งามแท้ๆขุดยาก
งามแท้ๆ ขุดยากอีกบัดที่นี่
โอ้
อ๋อมันชื้นมันก็สิเริ่มออกแล้วเหงือกกูว่ามันเปียก
โหลากมัน ดู
เนาะ เอาได้อยู่ได้อยู่
อันนี้มัน ขาวดีเนาะ
ขาวดี ไปไป เดี๋ยวจะออกจากป่ากันแล้วค่ะ
หาทางกลับบ้านไม่เจอทีนี้
หาทางกลับบ้านไม่เจอพอจะออกค่อยได้ เพื่อนสาวตาดีมากเลยตะมุตะมิ
อันนี้มันใช่ไหมวะ ใช่เหรอ
สักงักๆเนาะ
เก็บแล้ว เก็บแล้วก็ไม่แน่ใจ
แล้วก่อนกลับมา
คุณอะโอ้ ยตาดีแท้
นั่นนั่นนั่นอีกอ่ะเกอ เกอเกอว่านี่ก่อน
โอ้โหตาดีละ ตาดีก่อนกลับละเรา
เออ
เฮ้ยดอกนี้สวยมาก
สวยสวยสวย ได้อีกแล้ว
งามจ้า งามมากจ้า
<laughs> สวยสวย เออ
นี่แหละสงตาเขา
เอาไปอีกอันนะ กูสิอื้อเห็นยังไง
จักเหนือ อ๋อ
เออ ขาสวยดี ตุปุติปิดีแท้
แต่มันก็ เจาะหนอนเจาะอยู่นั่นน่ะแต่ว่ามึงค่อยไป
ค่อยตัดออก
ตัดเอา ค่อยไปผ่า ชำแหละเอานะจ๊ะ
ไปไป ตะมุตะมิ
มันดอกเบ้อ
อ้าวต้นอันนั้น
ไปดูที่ดอกเบ้อ
เป็นยังไง อายุโอเคไหม
กูว่าไม่น่าโอเคนะ <laughs> ดูก้านดิ
อายุโอเค
ก้านเอาได้อยู่นะ
อ้าวเหมือนก้านขาวๆอยู่เพื่อนเหมือนก้านแน่นๆอยู่
ก้านมันแน่นอยู่เลยลอง
เออ เออก้านสวยเอาก้านค่ะ
<laughs> ก้านก็กิน
เขาก็กินก้านนี่แหละคือแซ่บ
ใช่ขาวเดี๋ยวค่อยมึงไปลอกเอา
เออ
ไหนลองผ่าดิทำได้
เป็นไงผ่าไปแล้ว
ไปละนอน <laughs> นอนเจาะ
แมงกินเออนอนกิน นอนเจาะคือเอาไม่ได้ ไปแล้ว
นอนเจาะ
เดินออกจากป่า หารถกัน
นี่ไงเหี่ยว
เออกูล้ม เอาไม่ยังอีกคือตาดีแท้อีนี่ไหม
นี่มันใหญ่ปะ
โอ้นี่อีกอยู่แต่ว่ามุ้งบังการมันดูมันได้บ่
แก่ไปเนาะ
กันพลอยบ่
ก้านได้อยู่
ได้บ่
ได้ อ๋อนอน
โอ้นอนใช่
เชี่ยไม่ได้
นอนใช่เออ
ไม่ต้องเอา
ไปไป ออกป่ากันเดินไปหารถกัน
เดี๋ยวเราไม่เห็นนี่